ทำทำไมเนี่ยโอ้โห นี่คืออะไรจะเปิดคลิปได้ไง
เออฉากเปิดคลิปนี้ดิ
แล้วขึ้นจะขึ้นยังไง
นี่ อ๋อ โอเค
อ่ะ ขึ้นมาเปิดคลิปเอาเร็วเราเราแบบเร็วๆเราเราไม่ตัดตรงนี้ทิ้ง เอาเร็ว เอ๊ะสวัสดีครับคนดูทุกคน
โอเคสวัสดีวันนี้พบกับใครเอ่ย
ใคร ของนายก่อน
โอเค ช่อง many games แต่ในอนาคตจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
ทำไมวะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามชื่อนะว่าเป็นชื่ออะไร
เย้ลิงก์ช่องนี้อยู่ใต้คลิป หมายถึงใต้ description ส่วนผมก็เลื่อนมาคุณดูข้างล่างนะครับคนดูมันมีชื่ออยู่แล้วอย่าอย่าเออ โอโรดีนะครับ โอโรดีนะครับฝากติดตามได้เย่ ถ้าไม่ติดตามแล้วก็ เรื่องคุณไม่เคย ช่องไม่ดีก็ติดตาม
อันนี้เรามาอยู่กับไม่ครับ อี พี สองกันอีกแล้วโอ้โหคือแบบที่คือที่เรามาทำเนี่ยเพราะว่าอีคือ อี พี แรกมีคนดูอย่างเยอะนะ
ไม่ต้องเข้า <gasps> ทะลุประตูได้อ๋อแล้วเราก็ได้ขยายบ้านแล้วใช่ไหมฟิล์ม
เออนี่เราขยายว่าผมไม่ได้ช่วยขยายด้วยแม่ Mono ขยายคนเดียว
<laughs> ก็ใช้แรงงานเลยเอาตังค์มา
โอเคเดี๋ยวตั้งเอาไป
โอ้ยก็โอ้มันนี่มัน จริงไหมพวกเราพูดว่าเลยแล้ววันนี้เรามาทำอะไรไปลงเหมืองกันดีกว่า
วันนี้ก็มาเล่น Minecraft กันโอเค
นี่มา ตบนาทีหนึ่งเดี๋ยวนึง
โอเค
ไหนๆก็ไหนนะครับยังไงเพิ่มมา
แล้วก็ทำให้ตัว ทำให้ตัวตัวเราเนี่ยโล่งมากที่สุดนะในการเก็บดาบเก็บแยกเก็บขวานไปในกล่อง แล้วก็เอาแค่ตัวเปล่าไปอย่างเดียวพอ
ตัวเปล่าเลย
อืมตัวเปล่าเลย
เอาบล็อกต่อตัวมาด้วย
แล้วก็เอาโล่แล้วก็เอาโล่ทิ้งไป
พิมพ์
โอเคโอเค
ทำทอดมาด้วย
เดินให้ Mono ทำทอดไปเลย
ไม่มีไม้
ก็
<laughs> เดี๋ยวนึง
อันนี้แค่ขุดไปเรื่อย
วัดอ๋อ คือเราเออนิดนึงเมื่อกี้เราค้าผิดค้าผิดแบบโคตรโง่อะ
โอเค นั่นคืออาหารที่เราจะพาไปเดี๋ยวผมเสียเดี๋ยวผมเสียสละโยนให้ Mono ดีกว่า
ไม่ไม่ต้องไม่เป็นไร
อันนี้คืออาหารที่เราจะพาไปกันนะ
นี่คืออาหาร เอาไปแต่ว่าเราให้นะ
เป็นอาหารอาหารไปไปอาหารอาหาร
พีม
<laughs> โอเคโอเคมามาเก็บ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 
อ่าทำทอชทำทอชทำทอชกี่อันดี เอามาเยอะๆเลย เอาให้หมดบ้านหมดเมืองเลย โอเค พอละ ชุดหนึ่ง
ไป
อัน
ลงเหมือนดีกว่า
อันนายเอาทอชไปด้วยนะ
โอเคมา
เดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวนะ ทำไงวะ อืม อืม โอเค เดี๋ยวนะ โอเค
นายทำแบบจับท็อตสองมืออย่างเงี้ยจับท็อตสองมือ
อันนี้ไป ไปไปไป นายได้ทำ เอ่อ ดาบอะไรพวกนี้มายัง
มาแล้วนี่
ขวาเอ่ออีเตอร์
ดาบ
pickaxe อะไร
ดาบดาบเอาไว้ตบหัวนาย
จะเลือน pickaxe อะ เอามายัง
อันเดียวมาละเอาละเลย
จัดของแป๊บ โอเค อ่ะ โอเค เรายังไม่มีของไฟกัน เดี๋ยวเราตัดมาอีกรอบหนึ่ง ตอนที่เจออะไรที่มันน่ะ เจออะไรที่มันน่าสนใจแล้วกัน โอเคป่ะ
โอเคเดี๋ยวทำไมเราต้องรีบตัดเร็วขนาดนี้วะ
ไป ตัดเลย กลับมาจากการขุดลงมาเรื่อยๆ เอ่อ ขุดต่อทำไม
เหมือนเหมือนเหมือน
ขุดลงมาเรื่อยๆ ข้างล่างเราได้เจอกับเหล็กแล้วก็ฐานมากมาย
เหล็ก โอ้ my god วู้วู้
ดีใจเกินหน้าเกินตา
โอเค
อ่า หมดแล้ว
เราได้เจอกับเหล็กนะคนแล้วก็ได้เหล็กมาแปดก้อนนั้นเหล็กอย่างเยอะเลยกองนี้
ไป pickaxe เราจะระเบิด
คือเป็นการได้จับเหล็กครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้
ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ย
ทุบท็อตด้วยทุบท็อตข้างทุบท็อตตรงนี้ไว้ด้วยมันมันเปลืองมันเปลือง
โอ้ย
มันเปลือง
<laughs> โอเคทุกเอาเร็วทุบไป แปะ
ขึ้นมา โอเคแล้วก็อุ่นเหมือนเดิม
เราขึ้นได้ไหมเนี่ยฮัลโหล
ขึ้นได้แล้วก็ขุดก็มันขึ้นตรงนี้
เป็นอะไร อ่ะแล้วเราก็จะกลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะครับ เราจะเจออะไรสิ่งสำคัญใช่ป่ะ โอเค โอเค แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้คือฟาร์มเล็กๆที่ไม่รู้ทำไว้ทำไม ก็ได้เวลามาทำฟาร์ม เพราะเราจะเจอเหล็กเราก็ได้มาทำถังน้ำ ยี่ ได้ถังน้ำแล้วพี่ ดีใจ
โอเค
ดีใจแบบโกหกมากอะ แล้วตัด
ดีดีใจที่แบบ โอ้โห
เอา
อะไรวะ
กดผิด
ตอนนี้ก็คือเรามีถังน้ำแล้วก็เลยคิดว่าจะมา ปลูกต้นไม้นะรักโลกเอาไว้ดีกว่า
วิดีโอ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
จะลืม มา วันนี้ อี พี นี้น่าจะเห็นจากชื่อคลิปแล้ว เราไปทำสวนนั่นเอง เย้
สวน สวนดอกไม้วู้
ป้าสวนข้าว
โอเค
ทำตรงไหนดี
สวนดอกไม้
ทำตรงไหนดีทำหน้าบ้านไปเลยไปกลัวอะไร เออทำเออเอาจัดให้มันไม่สวยนิดนึงทำตรง
เนี่ย กำลังช่วยต้นไม้ในการย่อยสลายนะเพราะมันเกะกะพื้นที่เกะกะเหลือเกิน
What the hell is this? Oh my god เพื่อนโดนหลอกดาว
โดนหลอกดาว
เอาตรงนี้คือที่ที่นายถมเพราะนายโดน creeper ใช่ไหม
นายโดนดาวนายโดนดาวขับมินหลอกเหรอ
What the
เฮ้ย skeleton
ใช่เหรอวะ
เรียบร้อยตายโอเค
โอ้โหไม่เดินมาทำไมเนี่ยโอ้โห อะไรวะ ไหนเริ่มทำตรงไหนดีอะ
ไปนี่
อ่ะ
ไป
เพื่อเพื่อความ
ตุย
สวยงามได้ไหมวะ เดี๋ยวแป๊บนึง อยากทำด้านข้างอะ แต่ด้านหน้ามันโล่งอะ
นายก็ทำด้านหน้าเดียวโคตรหลังเลยอะไรเนี่ย
อ่ะ นายนายให้เราวางน้ำตรงไหน เลือกเลย เรา เราให้ผู้โชคดีของเราเลือก
โอเค ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
โอเคได้
ตรงตรงตีนนายเออ นายนายนายต้องวางทุกที่ที่นายเหยียบ
ทำน้ำไหม แต่ก่อนหน้านั้นทำน้ำ infinity ก่อน
นายก็ต้องวางทุกที่นายเหยียบไว้นาย
What the ทำไปทำไมวะ อ่ะ น้ำ infinity
ขุดอีกทีนึงขุดอีกทีนึงขุดอีกทีนึง
ทำทำไมเนี่ย
โอเคนี่แล้วนะอีวีตีแล้ว
เย้โอ้โหดีใจจังเลยอะฮ่าฮ่า
คือมาคะถ้าเกิดมีการหิวน้ำเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาน้ำไปต้มเอาน้ำไปกรอง เอาน้ำไปแบบไปรีไซเคิลให้เรียบร้อย
What the fuck เอาน้ำไปรีไซเคิล มาได้เวลาหา seed เออถึงจะมี seed แล้วแต่เราต้องการมากกว่านี้
เราไปหาพี่ซีดกันดีกว่าพี่ซีดอยู่ไหนวะ
พูดอะไรวะ พูด มุก พูดฮาเลย
โอเค มันเป็นการแบบเพิ่มสีสันให้กับท่านผู้ชมไงคือจะได้ดู
ท่านผู้ชมต้องการไหม
คลิปนี้แล้วจะ คือดูคลิปนี้แล้วจะได้ไม่เบื่อไงอ่า
เป็นท่านผู้ชมต้องการ ถามก็ยัง What the hell
เนี่ย
มันตัวอะไรวะ
ผมเนี่ยได้รับหน้าที่จาก Mono ไงให้เป็นตัวโจ๊กตัวฮา
ใครบอกนาย ทำไมหมาตัวนี้มันสีดำๆวะมันเปียกน้ำใครจะไปรู้
เฮ้ยหมู เราฆ่าหมูดีกว่า
อย่าเก็บไว้เลี้ยงเออ เรายังไม่มีอะไรล่อมันตอนนี้ แต่เก็บไว้ก่อน
โอเค
เผื่ออนาคตจะมีประโยชน์ให้กับพวกเรา
โอเค
เผื่อ
เก็บไว้กัน คือเพลงนี้เด้งเข้าหัวเลยแต่ว่าไม่กล้าร้องเพราะกลัวติดลิขสิทธิ์
นายก็ เออ ร้อยมันเพี้ยนๆไว้เหมือนที่นายเคยทำประจำ
เคเราหาซีดกัน
หาพี่ซี
เราหา เราเราทุบต้นหญ้าประมาณสิบต้นเราได้มาสามอะ แล้วมันแปลกแล้วมันแปลกตรงไหนวะ
ก็นั่น
เอ้ยซีดซีดไอ้ไก่ไก่มานี่เร็วเมียวเมียวเมียวไก่ไก่ไก่
เรียก
เมียว
เรียกไก่เป็นแมวเลย
เอ้ยเจอไก่สองตัวให้นายพอดีแล้ว
เอ้ยคาดกูเดี๋ยวมัน
เมียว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 
ไหนไหนไหน
เมียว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 
เรียกเป็นแมวเลยเดี๋ยวมันตบ อ่ะเดี๋ยวเราทำหลุมไก่ให้แป๊บนึง
เมียว เมียว
หยุดได้ไหม มันคริ เออเอาตรงนี้แล้วกัน หนึ่งสอง สาม
อย่าลืมเอ่อเขียนคำแปลด้วย
ไม่เขียนขี้เกียจ เอาพามาลงมา
เหมียวเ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 มียว
มันไม่ใช่แมว
แต่ว่าหน้าแต่ว่าหน้าตาคล้ายแมวนะ
เรื่องเลย ไม่น่ามาก่อนเดี๋ยว
เอาทุกคน ทุกคนคิดว่าหน้าทุกคนคิดว่าไก่หน้าคล้ายแมวเปล่าคอมเมนต์
อย่าลืม ใครคอมเมนต์นะ
เฮ้ยเฮ้ยไก่เห็นไหมไก่มันเก่งเหมือนแมวเลยไก่มันสามารถปีนออกได้เหมือนแมวอ่ะเออโคตรเก่งเลยหรือเปล่าวะ
นายเราสร้างหลุมไว้ตรงนู้นนายนายลากมันมาตรงนี้
ลงไปเออนั่นแหละ
เราอุตส่าห์สร้างหลุมไว้ตรงนู้น
ไม่ต้องอะไรแล้วสร้างหลุมไปตรงนี้แล้ว โอ้โหสงสารเลยว่ะ
ขุดแบบถูกราคาถูกๆเลย ขุดแบบนี้แหละ perfect
โอเควางซีดวางพี่ซีดไป พอดีด้วย
มุกยังไม่จบอีก
อันนี้คือมุกยังเล่นได้ไงเพราะว่ามุกมันยัง มุกเออมุกเออมุกมันก็ถูกเล่นไปแล้วนี่หว่า
อะไร มุกมันยังเล่นได้เว้ย เพราะยังไม่มีใครเอามุกไปขายที
โอเค
ทำไมมันมืดจังวะใครทุบท็อตเด้อ
เราไม่ได้ทุบนะ
<laughs> มันจะกดวางท็อต
แต่จริงก็คือเรากำลังเออทำไมเมื่อกี้เราไม่เอาซีดไปให้ไก่วะแล้วค่อยแล้วค่อยเอาไปปลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีซีดอีกมากพี่ซีด
พี่ซีดเออพี่ซีด
อ๋อแล้วเราก็เจอลาพีแล้วเราก็มาถึงชั้น
ไอ้นี่
deepslate แล้วตรงนี้ความสูงเท่าไหร่แปด
ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยถามว่าพี่ซิดคือใครนะก็คือไม่บอก
เขาฟ้องนายตายอะพูดเล่นพูดเล่น
ไม่บอก
เว้ยเราหิวมากเลยนะตอนเนี้ย แต่เราไม่มีของกินไง นี่คือสาเหตุที่เราไม่ต้องมาทำฟาร์มไง
คือเรากำลังจะให้ไก่โอ้โหเราเนี่ย
อ๋อ นี่ไงมีของกินอยู่นี่ว่า
เย้เรียบร้อยแล้วไก่มันเกิดลูกอะ โอ้โห นายนายสร้างนายสร้างแล้วนะ สร้างเหมือนไม้ตั้งแต่ สร้างเหมือนไม้สร้างเหมือนไม้กางเขนพระเยซูเลย
ไม่เหมือน ใช่ไม่เหมือน โอเค ไป อ่ะ แล้วเราก็จะข้ามไปตอน
นอน
ได้เวลาข้ามไปตอนเช้า เจอกันอีกรอบหนึ่ง มาแล้วกับตอนเช้า เอ เอฟ เค ไปนานใช้ได้อยู่ เนาะ
โคตรนาน
เออนาน
นานมาก
นะ
นานจังเลย Oh my god
แล้วระหว่างนี้ไปทำอะไรมาบ้างใช่ไป ไม่บอกกันทำไมอ่ะ
ระหว่างนั้นคือ แล้วก็ไป ตามหาพี่ซีดมา
ในชีวิตจริง
พอแล้วมุกนี้พอแล้วซีดพอแล้ว พี่ซีด
โคตรน่าอายอะ เข้าบ้านมาเร็ว แล้วก็ตรงนี้นะ เราอาจจะทำเป็นอะไรก็ไม่รู้ของเราเรื่องของเราโอเค <laughs> คนดูคงกำหมัดแล้วอะกำหมัดปวดขี้ไง
ปวดขี้
โอ้โห มุกนี้อย่างเก่าอะ รู้สึกตัวเองแก่ขึ้นมาทันที
ไอ้แกโอ้โหโคตรแกไอ้แก
ถ้าแก่กว่าเราอีก ถ้าแก่กว่าเรา เยอะอยู่นะ
เราเกิดปีหกห้าเธอเกิดปีไหน
เราเกิดปี เราเกิดปีหกเจ็ดอะทำไม
โอ้โห พูดมาจากโลกอนาคตเนี่ย
พี่มีเหล็กไหมพี่พี่มีเหล็กในตัวไหม
ไม่เหล็กอยู่ในกล่อง
ไม่เห็นมีเลยไง
เหล็กมีห้าอันในกล่อง
โอเคมีก็ได้
พี่แท็กเกิลมีสอง
ไม่ได้ดูอ่ะ พี่ คนมันตาถั่วเหมือนพี่เขาไม่ได้เลยไง
ไม่ได้
เรื่องมาก ไปได้เวลาไปขุดราพิส ราชูรี่
ลาพิษลาโชลี่
What the hell is that?
วันเนี้ยคือเราต้องการ
เดี๋ยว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 
ซีด ให้ก็ต้องการซีดจริงเพราะว่าจะให้ไก่
สี
หยุดเล่นมุกนี้เลยละ เบื่อละ คนดูเบื่อละคนดูเบื่อละพอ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  คือเนี่ยเราเจอหมูสองตัวเนี่ยแต่มันยังไม่มีอาหารไงยังไม่มีอาหารให้หมูขนาดอาหารขนาดอาหารตัวเองไม่มีเลย
ก็มี เนื้อหมูปิ้งนายอ่ะจำไม่ได้เหรอ
เนี่ย หมูปิ้ง หมูปิ้งที่ไม่เกรียมนั้นแล้วนะ
โอ้ยเจอลาพีลาซูรี่มาอีกแล้ว
ลาโชลี่
ไม่กินปลาแอนโชวีไปเลยอะ
เอโชวี่วะ
เอ้ย เอ้ยเราโชคดีว่ะเราจะทำคลิปเกี่ยวกับถ้ำเจอถ้ำ พี่ พี่มีประตูไหมมีประตูไหม
เฮ้ อะไร
ประตู
ตะปู อะไร
แล้วไม่มี sound effect ใส่ให้นะ
นายกำลังหาตะปูอยู่วะ
ประตู
ฮะ
ตะปู
ปู นาย นายนายหาปูอยู่
จะเลยแล้วพี่ไหม อ่ะต้นต้นเบิร์ด
เอ้า
ต้นต้นนกไงต้นเบิร์ดมาพี่มาอยู่ไหนเข้าบ้าน
ไอพวกนก ไอ้นก
ทำไมไม่ปิดประตูอัดหน้านายไม่ได้วะ นึงนะเอาประตูเก็บไว้สองอันอีกอันหนึ่งเดี๋ยวไปแปะข้างล่างไป let's go เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงครับอีเตอร์หินอีกอันหนึ่งอ่ะ pickaxe กันแหละเล่นมินิเบลมากเกินไป
นายแค่ไม่ได้ไม่ได้มินิโบเลย
ไม่เป็นไรถือว่าได้เล่น
โอเค
อ่ะไหนๆก็ได้แล้วครับครับเพิ่มอีกอันจะเป็นอะไรไป
โอ้โหโคตรเปลือง ไม่เปลืองโคตรจะไม่เปลืองทรัพยากรเลย
อยู่แล้วครับอืม ทำไมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว what the hell is this เอามาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวานมาด้วยดีกว่า เปิดเจอ
ลงอย่างรวดเร็วลงอย่างรวดเร็ว ลงแล้วลงอย่างรวดเร็วแต่เจ็บไม่หนัก แต่แค่เกือบตาย
โอเคไป let's go แล้วเอาน้ำมาทำไมเนี่ยเอามา
เมื่อในตอนนี้ก็จะมาลงถ้ำกันโอ้
เอ็ม แอล จี เหรอ
my god ถ้ำสุด epic ถ้าเกิดว่าเป็นถ้ำนิดเดียวนี่คนดูกำหมัดปวดขี้เลยทีเดียวกำหมัดอยากจะต่อยหน้านายนะเขาเนี่ย
เราทำอะไรผิดปะ
เพราะอะไรแบบหาถ้ำนิดเดียวเกินไง
เรื่องมากกว่าไม่ต้องดูหรอก
โอเคเรามาแบบประตูสู่ถ้ำ
เฮ้ยถ้ำใหญ่อยู่ไปไปทางนู้นก่อนนะโอเคได้ โอ้ถ้า
โอ้โห creeper creeper
ตกใจเลย แล้วนายไม่กดบล็อกว่านายมีโล่อัน
เราเดินหนีแล้วไงนายเราไม่โดน damage no damage โอ้เจอเหล็ก
เจอ redstone Dude ออกไปมานี่มา
เอ้ยนายเราอยากถามอะไรอย่างหนึ่งนะ อันนี้คือถามคนดูในตัวด้วยละกัน
ว่า
อยากรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในเกม Minecraft
ทำไมตรงนี้เสีย ฟ้าผ่า
อยากรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในเกม Minecraft ครับทุกทุกคนคอมเมนต์กันด้วย แล้วคุณ Mono คิดว่าคืออะไร
อะไรก็ได้ที่ไม่ได้ก่อตั้งใคร โอ้คือลิขสิทธิ์ขึ้นแล้วลิขสิทธิ์ขึ้นแล้ว
นี่ก็นี่ก็คือแล้วเนี่ยนี่ก็คือแล้วเนี่ย
มันโดน YouTube กินแน่เลย
นายโดนแบบยิงหัวคมๆลากหัวคมๆเป็นเกมเป็นเกมดินน้ำมันละ
เกมอะไรวะไม่รู้เลย พี่มีไหนอะ
กำลังขุดเหล็กอยู่
ระวังหลุมดักวัว
เดือหัว เรียกง่ายๆเลย ดักเอ่อคนฉลาดนะคือ คนฉลาดมักจะทางนั้นแหละ
เออไม่ใช่ลงไปเลยพิมพ์
อืม ว้าว
<laughs>
ตาย ตายดิเนี่ยเห็นไหมว่ามี creeper อยู่หนึ่งตัวเนี่ย
อู้โอ้เราเจอถ่าน แต่เราไม่คนไม่ชอบเอาถ่าน
นายเป็นคนไม่เอาถ่านเรารู้
เออนั่นแหละ พูดผิดทุกรอบเลยเนี่ย โอ้
คือนายจะเล่นนายพูดผิดอะอย่างนี้นายอย่างนี้นายเล่นได้อะนี่
เล่นได้ ทำไมจะเล่นไม่ได้อะ Minecraft ก็ใครๆก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่ อู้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 
นาย เราอะนายเราเราเราก็จะเล่นมุกนั้นแล้วนายแบบ Minecraft เล่นได้ทุกเพศทุกวัยแล้วเรากำลังจะเล่น มุกว่าเออนายนายก็เล่นเกม Minecraft ได้โอ้ย
โอ้ยมืดจังเลยอะ อู้
ไอ้นี่
อู้เหล็ก
คนครับคนนี้คือคนที่สามารถรับรู้อนาคตได้ทุกอย่าง
ตอนแหลสร้างภาพไม่ดีนะครับน้อง รู้อนาคตอะไร
คน คนดูครับคิดว่าจริงหรือเปล่า
ไม่จริงครับ อย่าเชื่อมันครับ เขาเออ
เออ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาถูกรักษาจนสามารถออกนอกบ้าน เออออะไรไม่รู้ไม่เคย
กลับบ้านได้กลับบ้านได้
เออนั่นแหละ ไม่เคยดูโฆษณาเนี่ยเคยเห็นแต่เขาแล้วหยุดหัวพอได้ไหมเสียง
โอ๊ยจบเหล็กเหล็กเหล็กนายเดินข้ามเหล็กได้ยังไง
เราเห็นแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ambient environment อันนี้ปะไม่ใช่ อันนี้ off อ่าขุด นี่ โอ้โห พี่ตาโคตรดีเลย พี่เจอเกินเบิร์ด
ใช่ อันนี้คือเราตายดีไง เออ อันนี้คือเราเว้นไว้ให้นายขุดด้วยนะ เพราะนายเพราะนายจะได้วิ่งกลับมาแล้วนายวิ่งกลับมาไม่เสียเที่ยวไง
ไม่เป็นไร มันเจอเหล็กก้อนเดียว
โอเค
มีอะไรอะ ทางผ่าน
โอ้ตกใจ ตกใจนาย ตกใจนายกระโดดลงมา
ไม่ชอบเลย กลับไปกลับไป อุ้ยอุ้ย เอาตรงนี้ไม่มีอะไร นึกว่าเป็นหลุมดักวัว
ดูดักวัว นายจะคิดจะดักโตโร่
คนดูเขารู้จักไหมเนี่ย
รู้จักอยู่แล้ว ดัง เกมที่ดังกว่า Minecraft ก็ อาร์ โอ เอ นี่แหละ ใช่เลย
หลุมดักวัวพิมพ์
ลุมดักวัว
จะเล่นมุกนี้อีกกี่รอบเนี่ย อุ้ย เออ ตกใจ ตกใจหิน ไม่มีอะไรเลย มาทำไมเนี่ย โอ้โห
มาทำไมไม่อายบ้านนาเราหนูน้อง เอาแล้วคือแล้วติดเหลืองแล้วทุกคนติดเหลืองเอาใช่
อะไรอะ
เพลงมันติดลิขสิทธิ์ไง เกือบลงหลุมดักวัว
นี่คืออะไร
โอ
โอเค กลับ้ไป
โอเคทางตัน
มัน แล้วทางกลับบ้านเราอยู่ไหน ไม่ใช่ทางนี้
นี่ไม่ใช่ เอาแล้วครับทุกคน
เฮ้ยโย
ไม่ใช่
อูเหล็ก
ตกใจ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้ไม่เป็นไร อ๋อ นี่ไงนะ ทางกลับบ้าน นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ลุมดักวัวพิมพ์
เรารู้แล้ว แล้วเราก็วิ่งผ่านมาแล้ว
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวลงไปเลยไหม หรือว่าไว้พัดหน้า
เดี๋ยวลงไปเลยก็ได้ ให้ให้แบบคนดูไม่ ให้คนดูไม่ต้องมีอะไรติดค้างอยู่ในใจแล้ว
เออ ไม่เป็นไร อี พี หน้าแล้ว โอเค โอเค
โอเคจะไป คนดูบอก
คุณดู เออ สรุปจะไปดูไม่ดู อืม อ่ะ พิมพ์ พิมพ์ มันมีอีกทางหนึ่ง มาทางนี้เร็ว อ่ะ มันจะมีตรงนี้อยู่ ก็ได้ โอเค อ่ะ เผื่อ เผื่อเราหาทางกลับบ้านไม่เจอ อืม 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 อืม
อืม
ไม่รู้ไปโกรธใครมา
เป็นลูกไปโกะใครมา
อุ้ยตื่นเกือบตก
ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งมือ
คือตรงไหนที่มันมีท็อตใกล้ จะพูดว่าตรงไหนที่มีท็อตใกล้ๆกันคือทางกลับบ้าน
ทำเพื่ออะไรวะ
เสียงน่ารำคาญมานี่มา ตบ
ตบไม่โดนมันจุกจุกจุก มันจุกกว่าไง
อะไรมันตายแล้ว
โอเค
อ๋อตรงนี้เรามาแล้ว
นั่นเราต้องไปลงสำรวจด้านล่างนั่นแหละไม่งั้นคลิปยาวไม่งั้นคลิปยาวไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ จะ <laughs> ทำทำไมถึงชั่วโมงวะ แล้วแปะตรงนี้ดิเออฉลาดกันเหลือเกิน อุ้ย
ทีนี้ทีนี้มาปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องขุดทางอันนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้จะเดินตามมาได้
โว้วขึ้นไปสูงอยู่นะ
โอ้ creeper เอาไม่ใช่
นี่ ถึงไหนแล้ววะถึง วาย สามสิบห้าแล้วเนี่ย จากไป
วายสาม
ตอนนั้น
ขึ้นไปสูงจังวะ
อุ้ยทอนเราจะหมดแล้วอะ อุ้ยมันมีมันมีไปได้อีก
แต่เรายังมี ขุดทางข้างล่างนี่เออเนี่ยทางทางข้างล่างมีให้ดีๆไม่ขุดเนี่ย
โอเคนังนัง
เฮ้ย replay เมื่อกี้เอ้ยมันยังมีทางไปได้อีก
<laughs> เฮ้ยพี่อย่าล้อเลียนคนอื่นได้ไหม มันไม่ดี เดี๋ยวคนดูน้องๆหนูๆเข้าไปทำตามกันไม่ดีไม่ดี
ถ้าทำตามวันนี้ลูกคนโอเค คือเราต้องคือต้องสร้างเสียงหัวเราะไง
สรุปทางกลับเราอยู่ไหนวะ
เออ
<laughs> นะ ทางนี้แหละ หรือเปล่า ดูมีความมั่นใจมั่นใจ อุ้ยเกือบอ่าใช่เจอหลุมดักวัวอย่างนี้ใช่
ใช่เลย ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาลงเหมืองตรงนี้กันดีกว่า
ไม่ทุกคนเดี๋ยวขอเรากระโดดลง เบียดทำไมอ่ะ เบียดทำไม เบียดทำไมอ่ะ
เอาพิมพ์เดี๋ยวไต่น้ำขึ้นมาโอเคปะ
ไม่ไม่เป็นไร
อ่ะงั้นเจอกัน อี พี หน้าอ่าคลิปนี้
สำหรับ
ไปแล้ว
ไว้เพียงเท่านี้
แล้วก็ฝากคลิปฝากฝากช่องอะไรฝากช่องอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ ฝากช่อง เอ่อ many games กับหูโตด้วย
เออเดี๋ยวลิงก์ช่องของ many games อยู่ใต้คลิปนะใน description นะครับแล้วก็ คลิปนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็เรื่องนี้ อี พี หน้าแล้วกันนะบ๊ายบายให้ตัว
ก็ถ้าเกิดชอบกดไลค์ไม่ชอบกดติดตามรำคาญกดแชร์ถ้าเกิดพูดมากไปกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบาย
โอเคแค่นั้นแหละ ให้ตัว